จุดเด่นของเราคือเราสร้างจิตสำนึกรักบ้านเกิดอะค่ะทั้งเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นน้องหรือว่าเด็กๆอะค่ะทุกคนไม่ว่าจะไปเรียนต่อที่ไหนก็ตามแต่เขาจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเขาจะกลับมาที่นี่ เราอะเห็นเด็กในปัจจุบันนี้ที่เขาอะไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วการที่จะให้เขามานั่งฟังเราบรรยายหรือรอรับแต่ความรู้จากเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วในยุคนี้ดังนั้นเราจึงต้องปรับตัวอย่างยิ่ง
การจัดการศึกษาในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าเด็กนักเรียนส่วนหนึ่งก็คือ เมื่อเขามาโรงเรียนแล้วเขาไม่มีความสุขจากเริ่มต้นคิดว่าเมื่อจะมาโรงเรียนเขาก็ไม่มีความสุขแล้วทำอย่างไรตัวผู้บริหารเอง คณะคุณครูจัดกระบวนการเรียนรู้ให้นักเรียนอยากมาโรงเรียน มาถึงโรงเรียนแล้ว เขาต้องเรียนรู้มีความสุข และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง
เราจัดเด็กนักเรียนลงพื้นที่ศึกษาเรียนรู้บริบทซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับหัวใจสำคัญของเขมราฐพิทยาคมของเราที่จะปลูกฝังจิตสำนึกรักบ้านเกิดอยู่แล้วดังนั้นเด็กๆลงพื้นที่ไปเรียนรู้ความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านไปเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะแล้วนำมันเข้าสู่ห้องเรียนด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์คำว่ากระบวนการวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เพียงห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะอาจจะเป็นห้องเรียนคณิตศาสตร์ห้องเรียนสังคมศึกษาห้องเรียนประวัติศาสตร์ที่ใช้หลักการเหตุและผลในการสืบค้นความรู้ดังนั้นเด็กได้ลงไปชุมชนเนี่ยได้ออกพื้นที่เนี่ยแน่นอนเป็นแรงจูงใจอย่างดีมากเขาสนุกมากที่จะได้ไปลงพื้นที่ไปลุยเองทำเองเอาโจทย์วิจัยจากชุมชนนะคะมาเป็นหัวใจหลักในการศึกษาค้นคว้า จากกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เพราะเราเชื่อมั่นแล้วว่ากระบวนการสร้างความรู้ค่ะอยู่ที่นักเรียนเราปรับจากการบรรยายการพูดมาเป็นการถามเด็กเพื่อให้เขาตอบเพื่อให้เขาสืบค้นเราเชื่อว่าการถามค่ะเป็นการสอนที่ดีที่สุดเพราะว่าเด็กเขาจะได้คิดตกผลึกความรู้สืบค้นความรู้มีการอภิปรายถกเถียงกันอย่างนี้ค่ะดังนั้นห้องเรียนที่นี่จะไม่ได้เงียบนะคะปัจจุบันนะคะเราก็เน้นไปที่การถามตอบหาคำถามที่จะกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กให้เขาไปหาคำตอบมาซึ่งเราไม่ได้จำกัดเลยนะคะว่าคำตอบนั้นจะมาจากอินเทอร์เน็ตมาจาก Google หรืออะไรแต่สิ่งที่เราสอนเขาคือให้เขาวิเคราะห์เนื้อความรู้ได้เพราะเราเชื่อแล้วว่าโลกยุคใหม่ข้างหน้าความรู้ไม่ได้อยู่ที่แค่ครูละกลายเป็นที่ข้างนอกแต่สิ่งที่เราจะสอนเขาคือสอนยังไงให้เขาวิเคราะห์สังเคราะห์ความรู้นั้นเป็นเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ให้เขาแยกได้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จอันไหนดีอันไหนไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือหัวใจหลักของเรา
วันนี้นะคะเรามาหาแม่ติ๋วของเราปราชญ์ชาวบ้านที่จะให้ความรู้กับเรื่องคามกับเด็กๆค่ะ
เราปลูกข้ามได้4 เดือน เลอะใบข้ามก็เริ่มแก่ ให้มันท่วมเพิ่นเอิ้นว่าแค่ท่วมหลังมือนะคะ
สครับพามนะคะ
งามทุกลูก
แก้อินฟาบำรุงผิวนะคะ
ทาสองที ยังบ่เอามาย้อม
การได้ลงมือทำมันได้ประสบการณ์มากกว่าการไปนั่งขีดเขียนในห้อง ซึ่งโดยส่วนตัวหนูแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบลงมือทำอะไรสักเท่าไหร่เพราะคิดว่ามันยาก ส่วนมากหนูจะดูให้คนอื่นทำซะมากกว่า แต่พอได้มาทำโครงการนี้นะคะ หนูรู้สึกว่าการได้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แถมผลที่ได้ออกมาเนี่ยยังดีกว่าที่คิดด้วย เพราะว่าคอยมีเพื่อนๆในทีมคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาตรงจุดที่มีปัญหาค่ะ
ทุกๆที่อะค่ะ เวลาเราจะเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ใด ๆ มันมีปัญหาทั้งนั้น ยืนยันได้เลยนะคะว่ามีปัญหาทุกที่ แต่ว่าเมื่อใจเราพร้อมอะค่ะที่จะเปลี่ยนแปลงทุกๆการเปลี่ยนแปลงเจ็บปวดเสมอค่ะ ถ้าเป้าของเรามันยิ่งใหญ่มากคือการสร้างการเปลี่ยนแปลง หรือการสร้างองค์ความรู้ที่ดีให้กับการศึกษายุคใหม่ เราจะต้องก้าวต่อค่ะ เหนื่อยได้ท้อได้นะคะ แต่อย่าหยุดค่อยๆเดินไป เมื่อเราเชื่อมั่นแล้วเส้นชัยมันอยู่โกมันอยู่ข้างหน้าค่ะ เราพุ่งไปเลยไปเรื่อยๆอย่าหยุด